นิทานชาดกเรื่องชายจมูกแหว่ง ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพวกภิกษุ ได้บูชาต้นโพธิ์ด้วยดอกบัว เพราะอาศัยพระอานนทเถระผู้ฉลาดในการกล่าวถ้อยคำ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองพาราณสี มีเพื่อนที่เป็นลูกชายเศรษฐีด้วยกันอีกสองคน ในสมัยนั้นมีชายจมูกแหว่งคนหนึ่งทำหน้าที่ดูแลสระดอกบัวอยู่ชานเมืองพาราณสี วันหนึ่งในเมืองพาราณสีมีมหรสพ ลูกชายเศรษฐีทั้งสามคนได้พากันไปที่สระบัว เพื่อขอดอกบัวประดับกายไปเที่ยวงานมหรสพนั้น เมื่อไปถึงสระบัว แล้วลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่งได้พูดขอดอกบัวกับชายจมูกแหว่งว่า พี่ชาย ผมและหนวดที่ตัดแล้วยังงอกขึ้นได้ ขอให้จมูกของท่านงอกขึ้นเช่นกัน ผมขอดอกบัวด้วยครับ ชายจมูกแหว่งโกรธไม่ชอบใจจึงไม่ให้ดอกบัวแก่เขา ต่อจากนั้นลูกชายเศรษฐีคนที่สองได้พูดขอดอกบัวว่า พี่ชายข้าวที่หว่านในนายังงอกขึ้นได้ ขอให้จมูกท่านงอกได้เช่นกัน ผมขอดอกบัวด้วยครับ ชายจมูกแหว่งก็ยังโกรธอีกไม่ให้ดอกบัวแก่เขา พระโพธิสัตว์จึงพูดขอดอกบัวเป็นคนที่สามว่า พี่ชายคนทั้งสองพูดกับท่านเกินความเป็นจริง ถึงยังไงจมูกของท่านก็ไม่มีวันงอกขึ้นมาได้อีก ผมขอดอกบัวด้วยครับ ชายจมูกแหว่งพอใจจึงพูดว่า สองคนนั้นพูดมุสา ท่านพูดความจริง เราให้ดอกบัวแก่ท่าน ว่าแล้วก็ยกดอกบัวให้พระโพธิสัตว์ไปกำใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพูดอะไรให้เกินความเป็นจริง จะเสียใจภายหลังโดยไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย